เจ้าหลี่ เป็นพี่สาวของข้าไม่ดีหรือไง
ใต้ฝ่าหมายความว่าอะไร ข้าพระองค์ไม่เข้าใจ
ค่ำแล้วอากาศชื้น ระวังจะเป็นไข้ นี่เป็นครั้งที่สองแล้ว ที่ข้าเตือนเจ้าหลี่คืนนี้
ไม่ใช่บอกว่าเสี่ยวเหิงหลงผู้หญิง สถานการณ์แบบนี้ น่าจะควบคุมตัวเองไม่อยู่เหมือนสัตว์ แต่ทำไม
ข้ารู้ดี เธอแค่อยากเอาใจข้า แต่ร่างกายเธออ่อนแอ ข้าไม่ควรสนุกชั่วคราว แล้วให้เธอทนทรมาน
แต่ข้าพระองค์เต็มใจ
ถ้าเจ้าหลี่พูดอีก ข้าจะไม่พอใจ แค่จำไว้ว่า ข้ารักเจ้าหลี่ มากกว่าสิ่งใดในโลก
ทูลเกล้า ใต้ฝ่า
เจ้าหลี่ไปพักผ่อนเถอะ ข้ามีงานต้องทำ ไปก่อน